เป็นบ้านที่เราสร้างสไตล์ญี่ปุ่นผสมผสานทางเหนือนะฮะ
ให้มันเป็นสไตล์ญี่ปุ่นแล้วก็ชอบที่มันมี terrace แล้วก็มองวิวออกไป
ถึงแล้วนะคะทุกคน Mori Natural Farm นะคะ ขับรถขึ้นมาก็ไม่ไกลเมืองเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เราเข้าไปดูกันเลยไปแล้ว นัดกับพี่เมี่ยงแล้วก็พี่ปอไว้นะคะ เจ้าของ Mori Natural Farm นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เมี่ยงเหรอคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
บ้านสวนกำลังนิยมนะคะ
ครับยินดีต้อนรับคร
ค่ะ
ค่ะอุ้ย
ับ
ค่ะ
ลูกๆน่ารักเนาะ
ค่ะ
ลูกมาต้อนรับเต็มเลย
จ้าจ้า นัดไว้ปีที่แล้วทำไมเธอเพิ่งมาปีนี้
อ๋อเธอพอดีเลยไป1 ปีเลยอ่ะพี่
โอ
อ๋อ
้
เชิญพี่ออกจากบ้านก่อนไหมคะ
ใช่ได้ค่ะ
จ้า อันนี้บ้านเป็ดบ้านเป็ด
อ๋อบ้าน
ช่วยเปิดให้หน่อยได้ไหมคะ
โอ้ได้ค่ะ
พอดีโดนขังมาตั้งนาน
เปิดทางไหนคะ
เห็นไหม
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงแมวเลี้ยงเยอะมากนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
ตอนนี้ตักอยู่กับพี่ปอแล้วก็พี่เมี่ยงนะคะ
ครับ
ค่
เจ้าของ
สวัสดีครับ
ะดีค่ะ
Mori Natural Farm นะคะ
ครับ
ค่ะ
เนี่ยเห็นว่าที่นี่มีบ้านพักที่แบบเปิดใหม่เลยวันนี้ตักอยากมาแบบเปิดซิงอยากรีวิวเป็นแบบคนแรกอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
อ่า
ได
ได้เลยได้เลยเดี๋ยว้พาไปดู
คะ คอนเซ็ปต์ที่นี่เป็นยังไงคะ
นะ หลังใหม่นี้เรามีชื่อว่าบ้านฟูจินิโมริ
ค่ะ
นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นบ้านของเพื่อนรุ่นพี่ของพี่
อืม
นะซึ่งเขาให้พี่ช่วยสร้างให้ เสร็จแล้วเนี่ยในช่วงที่เขาไม่อยู่เนี่ยเขาก็ ฝากบ้านไว้กับพี่ให้ช่วยปล่อยเช่า
อื
นะ
ม
พูดง่ายคือช่วยกันทำมาหากินนะครับก็เป็นบ้านที่เราสร้างสไตล์ญี่ปุ่นผสมผสาน
อือหือ
กับทางเหนือนะฮะก็ออกแบบให้เน้นถึงฟังก์ชันการใช้งานมีออนเซ็นอยู่ในบ้านด้วยนะครับมีห้อืงครัวเล็กๆเป็น
อ ม
size family พักได้5ท่าน6ท่าน
อือหือเป็นแบบครอบครัวใหญ่เลยอืม
นะครับ ใช่ แล้วก็มีสตรอเบอรี่ปลูกไว้ตรงกลางสวนตื่นเช้ามาก็สามารถตื่นขึ้นมาเก็บสตรอเบอรี่กินได้ด้วยในช่วงน
โหพูดแบบนี้นี่คืออยากไปดูแล้วได้เลยค่ะเดี๋ยวจะวันนี้ขออนุญาตทั้งวันอยู่ที่นี่นะคะเดี๋ยวจะชมทั้งคาเฟ่ชมสวนทำกิจกรรมด้วย
ี้นะฮะ ใช่ ใช่ จ้ะ ยินดี
โอเคขอบคุณพี่ปอนะคะ
ได้ค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่
ยินดีครับ
เ
เชิ
ะเชิญ
ดี๋ยวพี่
ญเชิญ
ค่ะได้ค่ะ
เมี่ยงเนาะค่ะ
เชิญเชิญ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่กับพี่เมี่ยงอีกแล้วเนาะเพราะว่าพี่ปอไม่อยู่
ใช
ก็ต้องขอ่อนุญาตให้พี่เมี่ยงเนี่ยพามาทัวร์บ้านบ้านหลังนี้ชื่อว่าอะไรคะพี่เมี่ยง
ฟูจินิโมริ
อ๋อคือญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยเนาะเออคอนเซ็ปต์เป็นยังไงคะหลังนี้
ญี่ปุ่น คอนเซปต์อันนี้เป็นบ้านแฝด
ค่ะ
คือสามารถพักได้เป็นครอบครัวเพราะว่าแขกที่มาโมริเนี่ยจะเป็นแขกครอบครัวเยอะครอบครัวเยอะ
Family อื ม
ก็จะพักได้หลังละ3ท่าน
ค่ะ
นะคะก็เป็น6ท่านแล้วก็มีออนเซ็น2ออนเซ็นเลย
มีออนเซ็นทั้งสองห้องเลยแล้วก็จะมี
ใช่ มีห้องครัว
ครัวตรงกลาง
มีครัวตรงกลาง
อื
เนี่ยนะคะแล้วก็มีสวนสตรอเบอรี่เก็บทานได้
ม คือ คือออนเซ็นเนี่ยจะมีเฉพาะบ้านแฝดหรือว่าหลังอื่นๆก็มีเหมือนกัน
หลังอื่นบางหลังมีอย่างเช่นเรียวคังวาบิซาบิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมแล้วก็มีออนเซ็นเหมือนกันอ๋อแสดงว่าความพิเศษที่โมริฟาร์มก็คือจะมีออนเซ็นเป็นน้ำแร่ธรรมชาติ
มีออนเซ็นเหมือนกัน ใช่น้ำแร่ธรรมชาติที่เจาะ
อืม
บาดาลลงไป
ลึกเท่าไหร่นะคะ
ลึก 120เมตร
อือหือ่เป็นน้ำแร่ออนเซ็นเลย
ใช ใช่ใช่อย่างของบ้านวาบิเนี่ยจะเป็นออนเซ็น
ค่ะ
หนึ่งบ่อที่แช่ด้วยกันแต่อันเนี้ยเหมือน3คนก็ได้แช่แล้วอ่ะอันนี้3คนก็แช่ได้แล้ว
อ๋อ อ๋อ
มี2 ออนเซ็น
มีสองออนเซ็นแยกกัน
ใช่ใช่
ก็คือออนเซ็นเนี่ยสามารถเปิดแช่ได้ตลอดเลย
ได้ตลอด
จะนอนในนั้นก็ได้
<laughs> ตั้งแต่เช็คอินจนถึงเช็คเอาท์ก็คือเราจะตั้งความร้อนไว้ที่ประมาณ39ถึง41องศา
<laughs> อืม
ก็จะคือจะแช่ตอนไหนก็ได้ก็ร้อนตลอดเวลา
อืม
แล้วหลังจากที่แขกเช็คเอาท์เนี่ยเราก็จะทำความสะอาดบ่อเปลี่ยนบ่อเปลี่ยนน้ำ
อืมทั้งหมดเลยอื
ทั้งหมดเลยใช่ค่ะ
ม แล้วหลังนี้ราคาเท่าไหร่คะหลังบ้านแฝด
มันจะมีราคาโปรโมชั่นสำหรับช่วง low season
อือฮึ
ตั้งแต่ 10% ถึง 40% แล้วแต่ช่วงของเดือน
อ๋อแล้วแต่ช่วงถ้าสมมติว่ามาแบบไม่ได้แบบครอบครัวใหญ่อย่างเงี้ยอยากจะอยู่สักหลังเดียวอย่างนี้ได้ไหมคะ
ก็ได้นะถ้าเกิดว่าช่วง หน้าโลหรืออะไรอย่างเงี้ยมากันแค่3คนอ่ะได้
อือฮึ อ่าก็คือพักได้
พักได้ค่ะ
ก็อาจจะครึ่งหนึ่งอะไรอย่างนี้อืม
ใช่ใช่ค่ะ มาช่วงหน้าโลดีกว่าถ้าเกิดว่าอยากจะแยก3คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> แต่คือมาช่วงหน้าหนาวมันก็จะฟินกว่าเนาะอากาศที่แบบเย็นสบายบรรยากาศดีแช่ออนเซ็นอย่างเงี้ยฟินกว่าอืมใช่ค่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะฟินกว่า
โอ้โหด้านในก็น่ารักมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
โซฟาใหญ่มาก
ค่ะ ก็
เตียง
เตียงนุ่มอันนี้เตียงเนี่ย
นุ่มเนาะเตียงดูดวิญญาณ
ดูดวิญญาณใช่ค่ะแขกชอบมากที่
อืม
เนี่ยค่ะ
แล้วเขาจะมีชุดเรียกอะไรชุดยูกาตะ
ชุดยูกะตะค่ะนี่ชุดยูกะตะผู้หญิงผู้ชายอันนี้ก็คือของเอามาจากญี่ปุ่น
อืม เอาไว้เปลี่ยนตอนแบบลงออนเซ็นหรือใส่นอน
เอาไว้เปลี่ยน ใช่ใช่ใส่นอนก็ได้อันนี้ห้องน้ำค่ะห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ใช่ค่ะเชิญค่ะ
โอ้ยเรียกว่าห้องนอนใหญ่มาก
ห้องน้ำ
<laughs> มีอ่างสองอ่างเลย
มีอ่างสองอ่างไม่ต้องแย่งกันแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น
อืม
ห้องทำธุระส่วนตัว
อ่าแยกกันเลย
นะคะแยกกัน
อืม
นี่ออนเซ็น
โอ้ใหญ่เหมือนกันนะ อันนี้ได้กี่คนคะแช่สูงสุด
ค่ะ ก็แช่ได้หนึ่งสองสามสี่คนใช่นั่ง
เอานั่ง นั่งเต็มนี้เลยแล้วระดับน้ำนี่ใส่สูงไหมคะถ้าออนเซ็น็แช่
ใช่ ก เท่าระดับเนี่ยค่ะ overflow ของมันเนี่ยค่ะ น้ำก็จะร้อนตลอดเวลา
อืม แล้วก็คือเปิด
เป็นน้ำแร่ เปิดชมวิวได
ชมวิวได้
้
โอ
ใช่ค่ะเปิดช้มวิวได้
เปิดชมวิว
นี่ตัวล็อก
อ๋อ เลื่อนเปิดชมวิวได้นี่
ใช่เลื่อนเปิดตรงนั้นค่ะตัวล็อก
แช่ฟินฟินชมวิวนะจ๊ะจิบ
อ่า
น้ำส้มยูสุ
<laughs> อันนี้ออกมาก็เป็น ทางเดินนะคะทางเดินตัวยู
ก็คือจะเป็นบ้านแฝดเนาะคือเหมือนกันฝั่งนู้นก็จะเป็นเหมือนฝั่งนี้เป๊ะเลย
เป็นบ้านแฝดใช่
แล้วก็จะมีครัวอยู่ตรงกลาง
ค่ะ
นี่
มีเตาไฟฟ้ามีตู้เย็นมี เนี่ยนะคะ
ไมโครเวฟเนาะ
ใช่
คือไม่ต้องเตรียมอะไรขึ้นมาแล้วครบ
มีครบ ใช่ค่ะ
ทำอาหารเลยจ้ะ คือมีทุกอย่างแต่ทำไม่เป็นนะจ๊ะคาตากี้ <laughs> เขามีให้ครบหมดเลยแต่ทำไม่เป็นนะคะ
<laughs> ค่ะ
ก็คือมานั่งแบบทานอาหารกันได้เนาะ
ใช่ ก็สามารถแขกก็สามารถซื้ออาหารจากด้านนอกแล้วมาแบบมีวิวส่วนตัวมานั่งทานอะไรเงี้ยมาจอยกันได้
เนี่ยแบบมองออกไปแบบ
ใช่มองไปเป็นใช่เป็นวิว
ฟินมาก บ้านแฝดหลังนี้นะคะ เป็นแบบ ใหม่เลยเนาะ เปิดใหม่เลย
ใช่ใหม่กิ๊ก
มีคนเข้าพักแล้วยังคะ
มีคนเข้าพักแล้วค่ะช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
เพิ่งเริ่มเลย
เพิ่งเริ่มเลยค่ะ
ใครที่อยากจะมาแบบอยากอยู่บ้านใหม่ เป็นคนแรกๆ เช็คอินก่อนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่
ตอนนี้พี่เล่เราก็สนใจแล้วนะคะ และถ้าสมมติว่าใครที่ดูช่องกำลังนิยมมีราคาพิเศษให้ไหมคะ
ได้ติดต่อมาค่ะ
<laughs>
บอกว่าจากเพจกำลังนิยมเนาะ
มาจากเพจกำลังนิยมนะคะ เดี๋ยวพี่เมี่ยงมีส่วนลดพิเศษให้
ได้ ส่วนลดพิเศษ อยู่แล้วอยู่แล้ว
เดี๋ยวพี่เล่จองคนแรกเลย <laughs> นอกจากมาพักที่นี่แล้วอะค่ะ
<laughs> จองคนแรกเลย
ในสวนที่นี่อะค่ะ เขามีกิจกรรมอะไรให้เราแบบทำได้บ้างคะ
ตอนเช้านะมีพระมาเดินบิณฑบาตนะคะ
อ๋อ
ปกติพี่ก็จะใส่บาตรท่านทุกเช้าอะไรเงี้ยก็จะนิมนต์มาก็สามารถร่วมได้
อือฮึ
ถ้าเกิดงานสวนเนี่ยก็ต้องแล้วแต่ช่วงฤดูกาลก็จะมีมันหวานปลูกมันหวานถ้าเกิดถึงจังหวะตรงนั้นที่จะขุดได้เนี่ยก็ขุด
อ้าว สามารถไปขุดได้
ร่วมขุดได้แล้วก็มา
แล้วก็เอามาทำ
อยากจะให้
ขนม
ขนมได้หรือว่าจะแบบให้กินมันหวานอบก็ได้
วันนี้แจ็คต้องลองไปขุดแล้วนะ
อ๋อ
ถ้าแบบเนี้ย
อ้า
<laughs> เดี๋ยวมาไม่ถึง
วจะรออะไรล่ะคะ
<laughs> คือพอเราเก็บมันเสร็จอะเราก็เอาไปทำขนมเหมือนแบบ farm to table ใช่ไหมพี่แรกเขาก็ซิบมา
ได้ ใช่ใช่ใช่เหมือนเมนูบนคาเฟ่อะค่ะก็จะเป็นมันหวานอบ
<laughs> อือฮึ
เสิร์ฟพร้อมกับชาเขียวเซนฉะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดอยากจะชิมมันหวานแบบว่าอบหรือว่าหอมๆอะไรเงี้ยก็ได้
อืม ค่ะ อ๋ออบธรรมดาก็ได้
ใช่ใช่
อย่างแบบเนี่ยสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่หน้าบ้านก็สามารถอย่างเช่นของบ้านฟูจิเนี่ยก็คือถ้าเกิดมีลูกออกก็เด็ดกินได้เลยเป็นปลอดสาร
หน้าบ้านก็สามารถ ค่ะ อื ม
ปลอดสาร100%
ก็คือไม่ต้องล้างก็กินได้เลย
กินได้เลย <laughs> กินได้เลย
<laughs> ชิมไหม
กินได้เลยเนี่ยมีไก่รอยไก่จิกอยู่ค่ะ
ลองสักเม็ดไหม อ๋อถ้าไก่จิกนี่คือปลอดภัยอืม
อ่า คือปลอดภัยใช่ค่ะ <laughs> แต่เราไม่ได้กินค่ะเพราะไก่จิกหมดแล้ว
ไก่กินหมดแล้วค่ะตอนนี้
ใช่ค่ะเดี๋ยวไปขุดมันหวานกันไหมล่ะคะ
นี่
น่า
พี่แม่งจะนำไปใช่ไหมคะ ต้องเปลี่ยนชุดไหมคะดูชุดแต่ไม่ค่อยพร้อมอ่ะ
แน่นอน ต้องสิคะไม่พร้อมนะ
<laughs> ป่ะเราพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวตักกี้จะไปขุดมันหวานกันจ้า เราสังเกตตรงไหนคะว่ามันมีอยู่
ที่ตรงนี้ค่ะ
ทำไมถึงตรงนั้นถึงต้องมีอ่ะ
มันเครือมันสวยกว่าค่ะ
เครือสวย
อ๋
ใช่ค่ะ
แล้ว
อ
แล้วก็จะเห็นหัวอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อเห็นแล้วอ๋อหัวโผล่มาแล้ว
อ๋อ
อย่างนี้ก็ง่ายเห็นหัวโผล่อ่ะ
แล้วอันนี้เอาไว้ตัดเหรอคะ
ใช่ค่ะอันนี้เอาไว้ตัดเครือแล้ว
อ๋อ
ตัดเครือ
อันนี้ขุด
แล้วอย่างนี้เราขุดโดนมันมันเป็นไรไหมถ้าสมมติว่า
ต้องอย่าให้ขุดโดน
อ๋อ
คิดว่าเป็นแคทวอล์กแล้วกัน
ไม่ได้แบบรู้สึกตื่นเต้นที่ตื่นเต้นว่าจะเจออะไรหรือเปล่า
เจอทองแล้วกันเหมือนขุดทอง
อุ้ยเจอทอง ก้อนหินอะ โอเค อุ้ย อุ้ยพี่ นี่
นิดเดียว
ว้ายหลุด
อ่านแล้วไม่เป็นไรค่ะ
อุ้ยบอกอุ้ย นึกว่าอะไร
อันนี้เป็นพันธุ์อันโนะ
อันนี้ มันม่วงเหรอคะ
ไม่ใช่มันม่วงมันหวานญี่ปุ่นค่ะแต่เป็นพันธุ์สายพันธุ์อันโนะเอามาจากญี่ปุ่นแล้วก็มาขยายพันธุ์
อ๋อ นี่ อ๋อ ถ้าอย่างเงี้ยคือขุดแล้วต้องออกเลยปลูกไปอีกทีไม่ได้แล้วเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อก็คือต้องเอาไป
เอาไปกินเลย
ทำเลย รถอย่างนี้ขับได้จริง
ขับได้จริงๆค่ะขับได้จริงๆ
ขับได้ใช่ไหมอ๋อ เหมือนพี่เนตรน่าจะชอบสไตล์เนี้ยเนาะ
นี่ก็จะมีกลางอันนี้เก็บหมดละ เนี่ยก็ปีนขึ้นบันได
อ๋อแล้วข้างบนก็จะมีที่นอน
ใช่เป็นที่นอนอย่างเดียว
รับน้ำหนักได้เท่าไหร่คะเนี่ย้
ได เป็นแบบโอ้
100 200 300
เป็น ร้อยๆค่ะ
อืม
ตัวเลขไม่ชัดเจนแต่ว่าได้อยู่ค่ะ
ก็คือผู้ใหญ่นอนได้2 คน
ได้สองคน สบายสบาย
อืม เหนื่อยมากเลยหิวแล้วด้วยพี่เมี่ยงเดี๋ยวไปเอามันไปทำขนม
อ๋อ ได้ค่ะเดี๋ยวพี่จัดให้
ไปชิมฝีมือ ฝีมือตั๊กนะ
<laughs> ฝีมือตาได้ค่ะ
นี่ถึงสวนคาเฟ่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น่ารักมากญี่ปุ่นญี่ปุ่นค่ะพี่เมี่ยงค่ะเดี๋ยวขอถามนิดนึงว่า
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ใครที่มาที่เนี่ยค่ะส่วนมากอาหารสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะสั่งเมนูไหนคะ
จริงเขาก็สั่งหลากหลายมากเลยอ่ะ
ค่ะ
อย่างซอสเทริยากินี่เราทำเองแล้วก็โปรโมทตรงนี้เคี่ยวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ พี่เมี่ยงทำเองเลยเหรอคะคิดเองเลยอ๋อ
ใช่ๆคิดเองคิดเองแล้วก็สอนเป็นสูตรญี่ปุ่นแล้วก็สอนน้องๆให้ทำ
ค่ะ อ๋อก็คือเป็นสูตรของที่นี่โดยเฉพาะถ้าใครมาที่นี่ก็ต้องแบบกินซอสเทริยากิ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วถ้าเป็นเมนูเครื่องดื่มอะคะเป็นอะไรคะ
คืออาซึกิมัทฉะลาเต้
อ๋อ
อาซึกิ
พูดแล้วก็คอแห้งเลยนะคะอืม
<chuckles> หรือไม่ก็จะมีเมนูหนึ่งที่แบบสั่งอาทิตย์สั่งประจำก็คือยูสุ
ค่ะ อืม
น้ำส้มยูสุ
แล้วก็จะมีขนมด้วยใช่ไหมคะ
ญี่ปุ่น ใช่ขนมด้วยขนมก็จะมัทฉะ
ขนมนี้เป็นพวกอะไรคะ ค่ะ
คาสเซล่าเค้ก
อืมอันนี้พี่เมี่ยงคิดเองเลย
เป็นแนวใช่ใช่
อืมพูดแล้วก็หิวเนาะเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่เมี่ยงพาตาเข้าไปกินอาหารไปชิมข้างในกันดีกว่าไปเร็ว
ค่ะ
ค่ะ โอ้โหอาหารน่าทานมากๆเลยพี่เมี่ยงมีเมนูอะไรบ้างคะที่มาแนะนำวันนี้
จะบอกว่าจะรออะไรคะ <laughs>
<laughs> แนะนำก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวก็กินน้ำลายเริ่มไหลแล้วนะคะ
อันนี้ก็เป็นเหมือนเมนู appetizer นะคะ
ค่ะ
ก็จะมีเกี๊ยวซ่านะคะหมูไก่ทอดคาราเกะ
ค่ะ อือฮึ
ก็เป็นแบบทำสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ
ก็ทำเองแล้วก็อันนี้ก็เป็นซอสนี่ค่ะวัตถุดิบส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะใช้วัตถุดิบ ซอสปรุงรสอะไรเงี้ยของจากญี่ปุ่นของญี่ปุ่นต้องญี่ปุ่นถึงจะได้รสชาติญี่ปุ่นแท้จริงนะคะ
ญี่ปุ่นเลยอื ม
อันนี้มันหวาน
อ่า
ที่เมื่อกี้เราไปขุดกันมา
อ๋อคือใช้มันตัวนั้นแล้วก็เอามาทำเป็นขนมอืม
ใช่ ใช่มันหวานนี่ก็จะเป็นมันหวานพันธุ์ญี่ปุ่น
นี่นอกจากอาหารแล้วก็แอบเห็นขนม
ก็จะมีมัทฉะมัทฉะคาสเตลล่าเค้ก
อืม อืม
ก็ตัวนี้จะไม่จริงๆต้นตำรับมาจากของไต้หวันแล้วก็ญี่ปุ่นเขาก็จะมาไป
อ๋อ
มันความที่มันมีเนื้อนุ่มอะไรอย่างเงี้ยน่าทาน
แล้วก็ต้องทานคู่กับ
คู่กับ
ถั่วแดง
ถั่วแดง
และนี่นะคะโมจิไหมคะอ่า
คู่ของเขาเลยนี่โมจิอันนี้วาราบิโมจิก็จะเป็นแป้งมันญี่ปุ่น
ค่ะ อือฮึ
นะคะ แล้วก็เสิร์ฟกับวิปมัทฉะ
อ๋อวิปครีมมัทฉะ
ผงมัทฉะก็จากญี่ปุ่น
วันนี้เหมือนแบบมีเซต
นะคะ ซีรีส์
มัทฉะด้วยนี่ไอศครีมโมจิ
มัทฉะ ใช่ ใช่มัทฉะหมดเลย
เป็นชาเขียวมีโมจิแล้วก็มีถั่วแดงเนาะ
เขาเรียกมัทฉะเมนูมัทฉะเซนไซนะคะ
มัทฉะเซนไซนะ
ใช่ ปกติ เซนคำว่าเซนไซเนี่ยมัน ดั้งเดิมเนี่ยเขาเสิร์ฟแค่ตัวโมจิโมจิก็คือเป็นชิราธรรมะเป็นแป้งข้าวเหนียวญี่ปุ่น
ค่ะ
เขาจะเสิร์ฟอยู่แค่สองอย่างนี้เอง
กับถั่วแดง
กับถั่วแดงอาซึกิ
ค่ะ
หลังๆก็พัฒนามีตัวไซรัป ใส่เข้าไปด้วย แต่พี่เพิ่มไอ้ตัวมัทฉะไอศครีม แล้วก็มัทฉะเจลลี่เข้าไปให้มันครบเครื่องนิดนึง
อ๋อ คือโมจินี่ก็ทำเองเลยเหรอคะ
ทำเองทำเองก็ซื้อแป้งของญี่ปุ่น
โอ้ อ๋อแล้วก็มาผสมทำเองอืม
แล้วก็มาปั้นใช่ใช่ใช่ค่ะ ไม่ยากไม่ยาก
นี่แล้วก็เครื่องดื่ม
อันนี้อาซึกิมัทฉะลาเต้
อือฮึ ก็จะมีความถั่วแดงแล้วก็จะเป็นชาเขียวอารมณ์แบบชาเขียวมัทฉะนม
อันนี้ ถั่วแดง ใช่ใช่ ใช่ใช่จริงๆรสชาติมันก็จะคล้ายๆกันใกล้กัน
ใกล้กันเนาะ ดูทั้งเซตนี้คือดูใกล้เคียงคือกินไปน่าจะละมุน
ใกล้เคียงกัน ใช่
จิบขนมแล้วก็จิบน้ำไปด้วย
ถูกต้อง
ส่วนมากวัตถุดิบเนี่ยเอามาจากญี่ปุ่นทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพื่อได้กลิ่นอาย
ได้ต้องได้กลิ่นอายของญี่ปุ่นอย่างแท้จริง
อย่างแท้จริงเหมือนได้มาญี่ปุ่นเลยไม่ต้องบินไปไกล
ใช่ต้องอย่างแท้จริง ใช่ใช่ใช่ เราจะไม่เอาส่วนผสมของหรือว่าวัตถุดิบของคนไทยหรือว่าที่เป็นสำเร็จรูปเนี่ยมาทำ
ก็คือ Made in
ใช่ ก็ใช่ Made in Japan อย่างเดียวคือถ้าเกิดว่าพี่ทานอะไรต้องแขกต้องได้ทานอย่างนั้นเหมือนกัน
Japan เลย นี่กระแก้วนี้ก็เป็นยูสุ
อืม <laughs> อันนี้เป็นยูสุนะคะ ก็จะไม่ใส่ไซรัปเลยจะใช้
ค่ะ
honey แทนใช้น้ำผึ้ง
อือฮึ
ใช้น้ำผึ้งแล้วก็ตัวยูสุเนี่ยก็จะ freeze มาจากของญี่ปุ่น
อือหือ
แล้วก็เอามาปรุงให้มันได้ความเปรี้ยวกับหวานให้มันลงตัวนิดนึง ตัวอาซึกิพี่เพิ่มเติมนิดนึงตัวนี้ก็ไม่ใส่ไซรัป
นี่ค่ะ อ๋อ
จะเอาความหวานของอาซึกิแทน
ความหวานของ อ๋อคือเวลาดูดเราต้องคนก่อนไหมคะหรือดูดขึ้นมาเลย
แล้วก็ ใช่ใช่ใช่คน
คนก่อน
อืม
นี่ไม่ต้องบินไปไกลถึงญี่ปุ่นเลยนะคะเขาเรียกว่ายกญี่ปุ่นมาไว้ที่แม่ริมโป่งแยงนี้แล้วนะคะทั้งที่พักอาหารเครื่องดื่มฟาร์มโอ้โหเรียกว่าครบมากๆเลยเนาะใครที่อยากจะมานะคะก็มาได้ที่นี่เลยหรือว่าติดตามทางหน้าเพจเนาะใช่ค่ะเพจอะไรคะพี่ฝากไว้หน่อย
อืม อืม ค่ะ เพจ เฟซบุ๊กนะคะ Mori Natural Farm ที่เดียว
อ๋อคือจองในเพจนี้ได้เลยเนาะ
ที่เฟซบุ๊กที่เดียว ค่ะ
คือไม่พักก็สามารถที่จะขึ้นมาทานอาหารหรือว่ามาเยี่ยมชมแบบคาเฟ่ถ่ายรูปสวยๆเช็คอินได้เลยเนาะใครที่มีแบบน้องหมาน้องแมวพามาได้ไหมคะ
ใช่ พามาคาเฟ่กับที่พักเหรอคะ
ค่ะ
จริงๆก็สงสารเนาะแต่ว่าไม่อยากให้พามาเพราะว่าที่นี่มี น้องหมาอากิตะซึ่ง สัญชาตญาณเขาดุมากอยู่แล้วเขาจะหวงพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะ
อื ม อืมอืมอืม
แล้วก็มีน้องแมวเยอะมากแล้วก็มีไก่
<laughs> เมนูที่เห็นนะคะแค่เรียกน้ำย่อยเท่านั้นใช่ไหมคะพี่เมี่ยงคือจริงๆแล้วเขามีเมนูแบบ
ใช่
main course อาหารหลักอีกเยอะแยะเลยแต่ว่าเป็นสไตล์ญี่ปุ่นทั้งหมด
ใช่ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นเซตค่ะก็จะมีมิโซะซุป
อือฮึ ค่ะ
มีผักสลัดแล้วก็มีข้าวมีเป็น
อือฮึ
main course อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือจะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นหมดเลย
ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือวันนี้มาคนเดียวก็เอาแค่เบาๆกินแบบสวยๆพอนะคะวันนี้ก็เฮียหนึ่งก็ไม่ได้มาด้วยนะคะวันนี้แอบมากินคนเดียวอือฮึเอาเป็นว่าเดี๋ยวตาขอชิมก่อนได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
สุดท้ายนะคะเดี๋ยวแก้เลี่ยนนะคะยูสุ
ค่ะ เป็นไงคะ
หอม
ค่ะหอมยูสุ
แล้วก็มีน้ำผึ้งด้วยป่ะคะ
ใช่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 
อ๋อ หอมอร่อยมากเลยอ่ะ
ค่ะ
คือดื่มแล้วแบบรู้สึกสดชื่นมากๆ
สดชื่นใช่ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่เมี่ยงมากๆเลยนะคะที่
ค่ะ
มาพาชมบ้านแนะนำสวนแล้วก็เมนูอาหารอร่อยๆให้ตักนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ใครที่อยากจะมาที่นี่นะคะก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าติดตามทางเพจ
ยินดีค่ะ
Facebook มีเพจเดียวเท่านั้นนะคะจะจองห้องพักหรือว่าจะมาคาเฟ่ก็ได้นะคะก็ติดตามกันได้นะคะคือบอกว่าคุ้มมากๆนะคะคุณภาพกับราคาแล้วก็ความอร่อย
ใช่ใช่
เอาไป10 ดาวเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ กินที่นี่นั่นวันนี้ถือว่าครบทุกรสชาติมากๆนะคะมาที่นี่จากตัวเมืองมาก็ประมาณ1ชั่วโมงนะคะแต่ว่ามาก็ถือว่าคุ้มมากๆมีทั้งที่พักคาเฟ่นะคะแล้วก็มีโซนเขาเรียกว่าเป็นแบบกิจกรรมให้เราได้ทำเนาะเหมือนที่เราไปทำภารกิจมาวันนี้ทั้งวันเป็นพวกขุดมันอะไรเงี้ยแล้วก็มีฟาร์มเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ด้วยเยอะมากๆห้องพักที่นี่นะคะก็ถือว่าแบบสไตล์ญี่ปุ่นไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นแต่ได้ feel แบบเหมือนไปญี่ปุ่นไม่งงเนาะใช่แต่พูดถึงบรรยากาศราคาก็ถือว่าคุ้มค่านะคะต้องมาให้ได้บ้านหลังเนี่ยค่ะฟูจินิโมริเนี่ยต้องมาให้ได้บอกว่าวันนี้เฮียหนึ่งพลาดมากๆเลยแล้วก็คาเฟ่นะคะที่เอาวัตถุดิบที่มาจากญี่ปุ่นเนาะแล้วก็ทำอาหารแบบญี่ปุ่นแท้ๆเลยได้ feel แบบเหมือนอยู่ญี่ปุ่นชาเขียวนี่ยกมาทั้งแบบต้นตระกูลเลยมีทั้งขนมไอศครีมนะคะที่เป็นแบบมัทฉะต้นตำรับแท้ๆเลยเอานี่อยากเข้ากล้องเหรอนี่ชื่อโซยุเอ้ยไม่ใช่ ชื่ออะไรนะตัวเนี้ยนัตโตะเหรอ นัตโตะนี่ชื่อนัตโตะนะแมวที่นี่ก็น่ารักมากเลยก็ใครที่อยากมานะคะ ก็ตามเพจเลย Mori Natural Farm นะคะ ที่พักอาหารเครื่องดื่มคาเฟ่ครบตามกันมาได้เลย EP หน้าอยากรู้ว่าจะไปที่ไหนนะคะ กดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับกำลังนิยมด้วยนะจ๊ะ EP นี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย